แตกต่างกันอย่างไรในศิลปะมหรสพอนาจาร ยังแย้งยังเถียงกันไม่จบว่าอย่างไรคือศิลปะอย่างไรคืออนาจารแต่ที่แน่ๆนั้นศิลปะคือมงคลอันอุดม นั่นเป็นคำตรัสของสมเด็จพระบรมสัมมาสัมพุทธเจ้า มงคลอันอุดมมันหมายความว่าเหตุที่นำมาซึ่งความเจริญอันสูงสุดหรือดีงามสมบูรณ์เยี่ยมยอด ศิลปะหมายความว่าฝีมือหรือการแสดงออกซึ่งความสามารถของคน ถ้าสิ่งนั้นสภาพนั้นใครสร้างใครประพฤติแล้วมีผลกระทบต่อผู้รับรู้รับสัมผัสก่อให้เกิดความเจริญดีงาม นั่นคือศิลปะ ส่วนอนาจารนั้นคือ สภาพนั้นไม่ควรสร้างขึ้นมาไม่ควรประพฤติออกมาเพราะถือว่าน่าดูถูกน่ารังเกียจเป็นงานหรือการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสื่อมความไม่ดีงาม สำหรับมหรสพก็คืองานหรือการเฉลิมฉลองที่จัดให้รื่นเริง เอิกเกริกมักประกอบไปด้วยศิลปะหลายชนิด แต่ก็ยังจะมีสิ่งหรือสภาพที่เป็นอนาจารปนร่วมอยู่ด้วย ถ้าแม้งานมหรสพใดที่ทำขึ้นแล้วส่งผลก่อให้เกิดความเจริญดีงามนั่นคือมหรสพนั้นเป็นศิลปะ แต่ถ้างานมหรสพใดที่ทำขึ้นและส่งผลก่อให้เกิดความเสื่อมไม่ดีไม่งามนั่นคือมหรสพที่เป็นอนาจาร พระพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งที่เป็นข้าศึกแก่กุศลคืออนาจาร ย่อมเป็นสิ่งที่ควรละเว้นอย่าซ่องเสพอย่าทำดังนั้น มหามหรสพจึงเป็น ได้ทั้งอนาจารหรือศิลปะ ศิลปะนั้นช่างหรือผู้ทำจะต้องมีฝีมือในการจัดองค์ประกอบศิลป์ composition ให้ดีให้มีคุณภาพ สูงส่งด้วยหลักการสองข้อสำคัญ หนึ่ง เป็นที่น่าสนใจมีแรงดึงดูดชวนชมมีสุนทรี สอง มีเป้าหมายแก่นสารเนื้อหาเป็นมงคลอนุดม สังคมเวียนลงสู่ต่ำด้วยอำนาจกิเลสดังนั้นศิลปะจึงกลายเป็นงานที่ถูกกิเลสของช่างผู้ทำผสมเข้าไปมาก กระทั่งเป็นอนาจารไปเสียเป็นส่วนใหญ่แม้แต่มหรสพก็เป็นงานอนาจารกันเต็มบ้านเต็มเมือง จนไม่เข้าใจว่าอะไรคือศิลปะอะไรคืออนาจารอะไรคือมหรสพ สับสนฟั่นเฟือฟุ้งฝัน เฟ้อฟ้าเหลือจะพูดกันแล้วจริงๆในศาสตร์แห่งศิลปะทุกวันนี้ แม้กระทั่งผู้ได้ได้ชื่อว่าศิลปินแท้ๆก็แทบจะไม่รู้ว่างานที่ตนสร้างขึ้นมานั้น สื่ออะไรให้อะไร มีเป้าหมายหรือสร้างสรรค์เนื้อหาที่เป็นมงคลอะไรบ้างแก่ผู้คนเขาแน่ๆชัดๆ ส่วนมากมีแต่งานที่ทำตามใจตนเองหรือบำเรออารมณ์ชอบของตนเองเป็นส่วนใหญ่ และก็อธิบายว่างานศิลปะต้องเป็นงานที่เข้าถึงอารมณ์แสดงออกถึงขั้นอารมณ์แห่งจินตนาการ ในเรื่องลึกซึ้งของจิตวิญญาณ อารมณ์ส่วนใหญ่ของคนคือกิเลสตัณหา ที่มันปนออกมากับการแสดงออกนั่นเอง หากใครมีหิริโอตตัปปะสูงก็ฝึกตนได้แสดงออกแต่น้อย ใครไม่สามารถฝืนได้หรือกิเลสแรงก็แสดงออกมากับอารมณ์มาก ดังนั้นเมื่อได้ช่องมันจึงหาทางแสดงออกมากับงาน ให้ได้เต็มๆและยกอ้างโมเมปนเปว่าเป็นศิลป์ไปเฉลย งานศิลป์จึงกลายเป็นกิเลสจากส่วนลึกของผู้ทำโดยพรางไปกับการปรุงแต่งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลายแล้วหลงเข้าใจว่านั่นคือองค์ประกอบศิลป์ แท้ๆคือผลผลิตแห่งกิเลสที่ล่อกันไปล่อกันมาของผู้ผลิตกับผู้บริโภคเติมเต็มแก่กันนับวันจัดจ้านขึ้นจัดจ้านขึ้น สังคมมนุษย์นั้นต้องใช้ศิลปะอย่างสำคัญยิ่ง แม้พระพุทธเจ้าก็ทรงใช้ศิลปะตลอดเวลา ในการสร้างคนในการทำงานช่วยสังคมมนุษยชาติ และสร้างศาสนาดังนั้นศิลปะจึงเป็นจึงต้องเป็นงานที่ โน้มเอียงไปข้างเป็นเหตุที่นำมาซึ่งความเจริญ อันสูงสุดหรือดีงามสมบูรณ์เยี่ยมยอดตามคำตรัสของพระพุทธองค์ ที่ว่าเป็นมงคลอันอุดม ไม่ใช่เติมแต่กิเลสให้แก่กัน และกันหนักหน้าขึ้น หลักตัดสินว่าอย่างไรคือศิลปะอย่างไรคืออนาจาร ตัวอย่างง่ายๆเช่นช่างถ่าย หรือเขียนภาพคนเปลือยถ้าภาพนั้นคนดูแล้วกิเลสยิ่งเกิดนั่นคือภาพอนาจาร แต่ถ้าภาพนั้นคนดูแล้วกิเลสยิ่งลดนั่นแหละคือภาพศิลปะ มหรสพก็ในเยี่ยงเดียวกันจึงจะเชื่อว่าเป็นมงคลอนุดม ศิลปะหมายความว่าฝีมือหรือการแสดงออกซึ่งความสามารถของคน ถ้าสิ่งนั้นสภาพนั้นใครสร้างใครประพฤติขึ้นมาแล้ว มีผลกระทบต่อผู้รับรู้รับสัมผัสขอให้เกิดความเจริญดีงาม นั่นคือ ศิลปะ สาธุ บทที่ว่าด้วยกรรมการหรือกรรมาธิการใครสร้างใครผลาญบ้านเมืองยิ่งกว่ากัน ใครๆก็อยากเป็นผู้สร้างบ้านเมืองกันทั้งนั้น ไม่มีใครอยากเป็นผู้ผลาญบ้านเมืองกันหรอก แต่ผู้ที่ได้ชื่อว่าผู้สร้างหรือผู้ผลาญโดยสัตย์โดยจริง มันก็ต้องมีความสัตย์ความจริงของคนผู้นั้นผู้นั้น เป็นสัตย์เป็นจริงถูกต้องตามสัจธรรม สัตย์และจริงที่ถูกต้องตามสัจธรรมนั้น เป็นไฉนหรือลึกลับอย่างไร จะว่าลึกลับมันคงไม่ลึกลับ แต่มันมีความเป็นอยู่และดำเนินไปของความจริงที่เกิดจริง ทั้งเห็นได้สำหรับผู้สามารถเห็น ทั้งไม่สามารถเห็นเลยสำหรับผู้ที่ไม่สามารถ เพราะเป็นรูปธรรมก็มี เป็นนามธรรมก็มี ทั้งชอบธรรมก็มี ทั้งไม่ชอบธรรมก็มี ซึ่งมีทั้งแฝงทั้งซ่อน มีทั้งเปิดและปิดกันอยู่อย่างแสนสลับซับซ้อน ในความสัตย์ความจริงนั้น จึงค่อนข้างยากมาก ที่จะอ่านออกและบอกได้ กรรมกรคือบุคคลที่ทำงานชนิดต้องใช้น้ำเหงื่อเข้าแลก ใช้แรงเข้าแบก ใช้บ่าเข้าหาม ต้องหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน เพื่อให้เกิดให้เป็นผลิตผลของงานนั้นๆ สำเร็จออกมาเป็นชิ้นเป็นอันเป็นเนื้อเป็นตัวจนผู้คนทั้งหลายในโลก ในทั้งอาศัยทั้งใช้สอยทั้งกินทั้งเสพ ทั้งบำรุงเสริมส่ง ทั้งเล่นทั้งผลาญกันจริงๆในสังคมมนุษย์ทุกแหล่งล่า กรรมาธิการคือบุคคลที่ทำงาน ชนิดต้องใช้น้ำเลี้ยงเข้าช่วย ใช้เบี้ยประชนเข้าดุล ใช้ทุนมหาศาลเข้าเข็น ต้องก้นอยู่บนเก้าอี้สู้ศักดิ์ศรีกันในห้องแอร์ เพื่อเอาแน่ไม่เอาแน่ก็แล้วแต่ ผลที่จะต้องคำนวณด้วยกิเลสผลที่ได้ ก็คือผู้ทำงานเองเป็นผู้รับมากขึ้นมากขึ้น ทั้งเป็นลาภเป็นยศเป็นสรรเสริญ เป็นโลกียสุขบรรดามี พึงจะที่จะพึงบำเรอบำรุงตนตามประสาคนมีอันจะกินสมตำแหน่ง แต่มีอันจะกินกันคนละแบบกับกรรมกร เพราะกรรมาธิการในบ้านในเมืองนี้ย่อมกินแบบกินตามแบบตามวิถีทางของกรรมาธิการ พึงจะกิน ซึ่งท่านกรรมาธิการทั้งหลาย จะรู้กันดีว่ากินอะไรกินอย่างไรและใครสามารถกินได้แค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือความสามารถของแต่ละกรรมาธิการ ส่วนกรรมกรนั้นเขาก็กิน แต่เชื่อไหมว่ากรรมกรไม่สามารถกินบ้านกินเมืองเป็น หรือไม่รู้จักวิธีกินบ้านกินเมืองเก่งเท่ากรรมาธิการแน่ๆ หรือต่อให้เขาเป็นนักโกงด้วย เขาก็โกงได้แก่แค่โกงเล็กโกงน้อย แคบๆอยู่ในแวดวงส่วนตัวส่วนบุคคล หรือจำเพาะหมู่กลุ่มบริษัทห้างร้านอันเชื่อว่าเอกชน เท่านั้น โดยเฉพาะถ้าเป็นการโกงที่ไม่บังอาจจะโกงบ้านโกงเมืองหรือโกงทรัพย์สิน ที่ได้ชื่อว่าเป็นของประชาชนส่วนรวมในบ้านในเมืองไปได้เลย เพราะขอบเขตแห่งหน้าที่การงานของกรรมกรมันไม่ถึงขั้นถึงชั้นที่จะไปขยอกขย่ำเขมือบเขมือบขมั่ม เอาบ้านเอาเมืองได้ทั้งโอกาสทั้งช่องทางทั้งตำแหน่งทั้งอำนาจทั้งความเฉลียวฉลาดทั้งความรอบรู้สารพัดวิชาการ และวิทยายุทธทั้งระบบระเบียบหลักเกณฑ์หรือค่ายกลต่างๆที่จอมยุทธรุ่นก่อนๆได้ตา ได้ตั้งไว้ให้แล้วบ้างทั้งที่ตาขึ้นตั้งขึ้นใหม่เองบ้าง รวมทั้งสิทธิโดยไม่ชอบธรรมมันก็ต่างกันลิบลับระหว่างกรรมกรกับกรรมาธิการเป็นไหนๆ แล้วยิ่งจี้เจาะลงไปถึงปริมาณที่กรรมกรสามารถโกงได้ก็แค่สมน้ำสมเนื้อเองความเป็นกรรมกร แค่นั้นแหละไม่เกินกำลังแห่งความเป็นกรรมกรไปได้เท่าใดดอก หากจะเรียกว่านี่คือผลาญกรรมกรก็ผลาญอยู่แค่ชื่อว่าผลาญบ้านผลาญเมืองได้น้อยได้นิด ไม่ติดผลกรรมาธิการแน่ๆ โดยเฉพาะกรรมาธิการฝีมือระดับพระกาฬ ก็ยิ่งไร้เทียมทานจนประมาณสุดยากแสน ส่วนใครคือผู้สร้างกันจริงๆตามสัตย์ตามจริงนั้นก็อยู่ที่ว่ากรรมาธิการที่ไม่โกงไม่กินจริงเท่านั้นก็พอจะนับได้ว่าคือผู้สร้าง แต่จะต้องรับว่าค่าตัวอย่างเหมาะสมตามราคาของสัจจะ เท่านั้นด้วยหากใครตีราคาค่าตัวเกินกว่าควรก็ยังชื่อว่า ผู้กินบ้านพลานเมืองอยู่นั่นเอง ส่วนค่าตัวของกรรมกรนั้น อย่าให้พูดเลยกว่าจะขึ้นค่าแรงงานได้ทีละสิบห้า สิบห้าทีละห้าต้องก่อม็อบแล้วก่อม็อบอีกไม่รู้กี่ม็อบ แต่กรรมกรนั้นสร้างบ้านสร้างเมืองด้วยน้ำมือ ให้กรรมาธิการขึ้นไปใช้เป็นที่กินที่เสพที่กอบโกยจริงๆมานักต่อนักแล้วนะ กรรมกรนั้น เขาก็ย่อมกิน แต่เชื่อไหมว่ากรรมกรไม่สามารถกินบ้านกินเมืองเป็นหรือไม่ รู้ หรือไม่รู้จักวิธีกินบ้านกินเมืองเก่งเท่ากันมาธิการแน่ๆสาธุ